เฮ้ยจะ rotation ทำไม แฟนหงดูแล้วเขาก็ไม่ชอบใจ ลูคัสไปเอามาจากไหนมันเก่งหรือไงใครเอามันเข้ามา บางนัดเขาก็เล่นอย่างเทพ บางนัดก็เล่นขัดลูกตา เปลี่ยนผู้จัดการไปเลยดีฝ่าจะเลือกลาฟาหรือว่าเคนนี่ ตา ตาดาดา ตาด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 า ตาดาดา แมนยูเขาชอบยิงกระซวก ไม่รู้เซอร์มีดีตรงไหน ปีที่แล้วเซอร์ก็ทำเซอร์ไพรส์ขายโดออกไปเพราะเห็นว่าได้ราคา ปีนี้เขาซื้อวาเลนเซีย ไม่รู้จะล็อกอะไรนักหนา เลาะริมเส้นแล้วเปิดเข้ามาโอเว่นนี่ว่าเฮ้ยมันยิงกระจาย แต่ แต่ดาดา ดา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  ดาดา ไอ้ผมนะมันก็เริ่มสับสนเป็นความคิดชอบคนของคนที่ไม่เข้าใจ ทำไมถึงไม่เชียร์บอลไทยครับ ตกลงทำไมไม่เชียร์บอลไทยบอลนอกเทงไว้เชียร์บอลไทยดีป่ะ ตาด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 า ดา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  ดาดา ดูเขาชอบยิงกระสู้ ไม่รู้เซอร์มีดีตรงไหน ปีที่แล้วเขาก็ทำเซอร์ไพรส์ขายโดออกไปเพราะเห็นว่าได้ราคา ปีนี้ไปซื้อวาเลนเซีย ไม่รู้จะล็อกอะไรนักหนา ล้อริมเส้นแล้วก็เปิดเข้ามาโอ้ยนี่ว่าเฮ้ยมันยิงกระจาย
ขอบคุณสำหรับความมันนะครับ สุดท้ายไม่ว่าจะเป็นเด็กหงส์หรือว่าเด็กผีสุดท้ายเรามาเชียร์ฟุตบอลไทยกันดีกว่าครับ สวัสดีครับ